สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับพี่วาสนาครับคนทำธุรกิจนี้ในในที่สุดเนี่ยเขาก็กะว่าทำมาสักพักชีวิตก็ต้องเขาเรียก stable หรือมีความมั่นคงละนะเรียกว่ามีความสุขมีความอิ่มเอมใจเต็มที่เลยทีเดียวสำหรับพี่วาสนาวันสบายๆนะในแต่ละวันแต่ละวันเราทำงานบ้างวันสบายๆของเราเราใช้ชีวิตยังไงครับเพราะว่า คนชอบพูดว่าเป็นนักธุรกิจเครือข่ายไม่มีวันหยุดแหมคนชอบบอกแบบนี้แต่จริงๆนักธุรกิจเครือข่ายหลายๆคนบอกว่าความจริงงานกับเวลาส่วนตัวมันก็อยู่ด้วยกันพี่วันสบายๆของพี่ทำอะไรบ้าง
ก็ เรียกว่าถือว่าสบายทุกวันนะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าถึงเราทำงานเราก็มีความสุขเราก็สบายสบายเพราะว่าเราไม่ได้ทำตลอดเราไม่ได้เป็นพนักงานตอกบัตร
อ่า อืม
ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเราจะเป็นสมมุติว่าเราไปหาทีมงาน
ครับ
ระหว่างข้างทางมีอะไรล่ะ
ครับ
ของกินบ้างช้อปปิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความสุขวันหยุดก็ไปทานข้าวกับลูกบ้างหาอะไรอร่อยอร่อยกินกัน
ครับ ครับ ครับ
ก็เวลาที่ที่ที่เราทำอ่ะมันก็ควบคู่กันไปอยู่แล้ว
ครับ
ก็ไม่ถือว่าอะไรเป็นงานทั้งหมด
ครับ
ก็ถือว่าวันสบายๆนี่ สารพัดจะทำได้เล่นกับหมาบ้างปลูกต้นไม้บ้าง
อืม
ค่ะลูกสาวช่างสรรหาเอากระต่ายมาเลี้ยงเอาหมามาเลี้ยงเงี้ย
ครับ
แต่ลูกไม่อยู่เราก็ต้องเล่นกับเขา
ครับ
ก็สบายๆพาหมาไปวิ่งเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราเอางานเข้ามาอยู่ในชีวิตและเราก็
ใช่
ผสมผสาน
เอาการพักผ่อนเข้าไปอยู่ในงาน
ค่ะ
ผสมผสาน
นะมันสามารถจัดสรรได้ว่างานก็คือชีวิตชีวิตก็คือการพักผ่อนถ้าเราจัดสรรดีๆทุกอย่างอยู่ด้วยกันได้หมด
ใช่ค่ะอย่างเราไปขยายงานต่างจังหวัด
นะครับ ครับ
จังหวัดนั้นๆเขาก็จะมีที่ท่องเที่ยว เราก็แวะเที่ยว
อืม อ่า
ค่ะ เราก็ได้เที่ยวไปในตัวใช่ค่ะ
ได้งานด้วย ได้เที่ยวด้วย
ใช่
นะครับ
ก็เรียกว่ามันไม่เหมือนกับเราทำงานนะคะแต่เราได้ตังค์ <laughs>
ครับ ครับ พี่ชูชาติมีวิธีการให้รางวัลกับชีวิตตัวเองและครอบครัวยังไงฮะเขาบอกคนเราต้องรู้จักการให้ reward ให้รางวัลตัวเองจะได้รู้สึกเออทำงานมาแล้วก็หายเหนื่อยหน่อยนะบางคนก็อยากจะ หาสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันสิ่งที่ตัวเองอยากได้มานาน
ครับ ก็พูดถึงว่ารางวัลกับชีวิตเนี่ยช่วงแรกเนี่ยเรามาทำครั้งแรกๆเนี่ยติดท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยรอบใหญ่สองครั้ง
ครับ
แต่ตอนนั้นน่ะหมายความว่าเราก็ยังไม่ค่อยจะมีเงินมีทอง
อืม
เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวกันแต่ตอนเนี้ยก็จะไปเที่ยวถ้าติดก็ไปเที่ยวคุณนกเขาก็จะไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับครับ
แล้วส่วนความฝันส่วนตัวก็คือเรื่องของรถ
อืม
ผมเองก็จะ ชอบรถนะครับ
ครับ
ตั้งแต่มาทำ Giffarine ก็เปลี่ยนรถเป็นสิบคัน เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยชอบเรื่องรถได้ชอบมากแล้ว
<laughs> ครับ ก็เหมือนกับรถยนต์ก็เป็นรางวัลชีวิตส่วนหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็มีความฝันว่าจะต้องขับรถเบนซ์อะไรเนี่ยเพราะว่ายังไงแล้วก็แล้วแต่มันหนีไม่พ้นไงเพราะคุณหมอเขาจะต้องซื้อให้ในตำแหน่งไดมอนด์
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
นั่นก็เป็นจุดที่เป็น reward หรือรางวัลชีวิตเล็กๆน้อยๆนะจริงๆมันก็ไม่ได้เล็กๆน้อยๆหรอกนะฮะ
ครับ ครับ
<chuckles>
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เติมเต็มความสุขในชีวิตได้พูดถึงความคิดของการพัฒนาตัวเองนะครับคนเราเนี่ยเขาบอกเมื่อไหร่ที่คิดว่าตัวเองเก่งแล้วเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้
ใช่ครับ
ต่อให้เรามาไกลแค่ไหนเราก็ยังคงต้องพัฒนาตัวเองต่อ
ใช่
ทั้งคู่เลยนะพี่ชาติมีแนวคิดต่อการพัฒนาตัวเองยังไงวิธีการจะทำให้เราเก่งขึ้นกว่าปีที่แล้วเก่งขึ้นกว่าสองปีที่แล้วเราทำยังไงครับ
คืออย่างหนึ่งก็คือเราต้องเข้าประชุมสม่ำเสมออันนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าบริษัทเล็กก็จะมีผลิตภัณฑ์หรือแนวคิดอะไรใหม่ๆ
ครับ
เข้ามาตลอดอันนี้เราต้องเข้าสม่ำเสมอแล้วเราก็ต้องใช้ตัวกำหนดอ่ามันเป็นตัววัดความสามารถของเรานะครับเช่นว่าใช้ยอด
ครับครับ อืม
ใช้ยอดเป็นตัวกำหนดว่าเราเคยมียอดโกเท่านี้เราความสามารถเราเพิ่มขึ้นเราก็ควรจะมียอดเพิ่มขึ้น
ครับ
ยอดพาราไดซ์ที่เขากำหนดว่าจะต้อง สี่แสน ห้าแสน ปีที่แล้ว สี่แสน ห้าแสน ปีนี้ก็ขึ้น หกแสน เจ็ดแสน ดีไหม
ครับครับ
นี่คือการวัดความสามารถของเราต้องพัฒนาไปพร้อมกับองค์กรของเราด้วยไม่ใช่ตัวเราพัฒนาไปคนเดียวก็ไม่ใช่นะครับ
อืม อ๋อ เอาเป้าหมายมาผนวกด้วยว่าถ้าเราจะมีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นเราต้องเก่งเรื่องอะไรบ้าง
ครับผม เราต้องเก็บครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม อ่า แล้วแล้วแล้ววันนี้ตอนนี้เป็น Exclusive Paradise ผมถามถึงเป้าหมายในชีวิตต่อไปวันนี้มีความสุขทุกอย่างแต่เป้าหมายทั้งส่วนตัวแล้วก็เป้าหมายทั้งใน Giffarine
ครับ
วางอนาคตไว้ยังไงครับ
ก็ในส่วนตัวเนี่ยครับก็คือตอนนี้ความสมบูรณ์ในครอบครัวก็ถือว่าพร้อม
ครับ
นะครับก็อย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องทำงานประจำแล้วอ่ะเราก็จะมีเวลามามาทุ่มเทกับ
อืม
Giffarine มากนะครับ
ครับ
นะครับเรื่องของครอบครัวนะครับและเรื่องขององค์กรเนี่ยเราก็ต้องพาทีมงานเขาให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
ตรงนี้สำคัญในเรื่องของธุรกิจ Giffarine เราก็ต้องขึ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้นไป
ครับ
นะครับอันนี้คือถ้าเกิดว่าเราไม่ขึ้นในตำแหน่งที่สูงก็ไม่ไม่มีมาตรวัดของความสำเร็จ
อืม
ว่าเราทำแล้วสำเร็จจริงหรือเปล่าเพราะคนเขาก็ดูเราอยู่
ครับ ครับ
ทีมงานเขาก็ดูเราอยู่ถ้าเราทำแล้วเป็น
ครับ
Paradise เป็น Exclusive เอ้ยเป็น Exclusive สิบปีแล้วนะไม่ขยับเป็น Grand สักทีหรืออะไรเงี้ยครับตรงนี้ก็เป็นตัววัดความสามารถของเรา
อืม ครับ
นะครับ
พี่วาสนาคิดว่าการที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีคุณสามีและก็คุณภรรยาคอยร่วมมือกันทำธุรกิจ Giffarine เนี่ยมันมีข้อได้เปรียบหรือข้อดียังไงในการสร้างความสำเร็จบ้างฮะ
ก็อันดับแรกก็ปัญหาเรื่องครอบครัวก็ไม่มีไปไหนไปกัน
ครับ ครับ
ไปด้วยกันตลอด แล้วก็มีอะไรก็ปรึกษากัน
ครับ ครับ
ค่ะทำให้ชีวิตของเราอะเติมเต็มมากขึ้น
ครับ
เมื่อก่อนเช้ามาเขาไปทำงานกลับมาตอนเย็น บางทีวันหนึ่งไม่เคยพูดกันเลยค่ะ
อ่าเหนื่อยทั้งคู่
แล้วคุณชูชาติเวลาอยู่บ้านก็ไม่ค่อยพูด
ครับ
ค่ะ แต่พอได้เข้ามาในธุรกิจ Giffarine คุยกันทั้งวันนะคะ พอลูกทีมเยอะทีมงานเยอะคนนู้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้เราก็ต้องมาวางกลุ่มของแต่ละคนว่าเออเราจะกับคนนี้เราจะต้องทำแบบไหนเราจะตามคนนี้ยังไง
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะเราก็จะปรึกษากันคือทำให้ชีวิตเราเติมเต็มมากขึ้นเพราะเราพูดภาษาเดียวกัน
ครับเขาบอกว่าคนเป็นครอบครัวเนี่ยอย่างสามีกับภรรยาพอได้มีโอกาสมาทำงานด้วยกันปั๊บเนี่ยจะไม่ทะเลาะกันละเพราะเขาบอกว่าไม่มีเวลาจะทะเลาะ แล้วก็เรื่องที่คุยกันส่วนใหญ่มันไม่มีเรื่องอื่นส่วนใหญ่คุยแต่เรื่องเรื่องกิฟฟารีน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้ววางแนวทางให้กับทายาทตัวเองยังไงว่าตอนนี้ลูกๆก็โตแล้วเพราะว่าธุรกิจนี้เป็นมรดกด้วยเราเตรียมที่จะส่งต่อเราเตรียมอะไรไปบ้างให้กับลูก
ก็ตอนนี้ก็เห็น จากคนอื่นนะครับที่เขามาทำ
ๆอ่า
ในในลักษณะมารับตำแหน่งบ้างหรือมาทำแทนเป็นทายาทนะครับเยอะเลยละครับตอนนี้เยอะเลยของ
เราเริ่มเห็นละเราเริ่มเห็นละ ครับ
Giffarine แล้วก็วางตัวเราเหมือนกัน
ครับ
นะครับในลูกลูกสาวคนโตนะครับเพราะตอนนี้เขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์เยอะแล้วเขาก็สนใจ
ครับ อ่า
สนใจที่จะมาทำเป็นธุรกิจอย่างที่ว่าเนี่ยวันอังคารหน้าเขาก็จะมานิวเจนแล้ว
ครับ ครับ
อ่าก็จะเริ่มมาแล้ว แต่เขามานี่เขาก็จะมีอานิสงส์เพราะเขามีความรู้
อืม ครับ
อ่าเขาก็จะไปได้เร็ว
อืม
นะครับแล้วเราก็จะจะสบายขึ้นอนาคตเราก็คงจะหกสิบเจ็ดสิบหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาเป็นทายาทต่อจากเรา
ครับ ครับ
นะครับ
เรามองเห็นตัวเองตอนเราอายุสักหกสิบอยู่ในสภาพแบบไหนฮะไม่ได้หมายถึงร่างกายนะหมายถึงคุณภาพชีวิตอยู่ในลักษณะแบบไหนเคยจินตนาการเห็นตัวเองตอน
ก็ ก็คิดว่าจะอยู่แบบเอ่อเป็นคนสูงอายุที่มีคุณภาพ นะครับอยากมีลูกๆมาหาเพราะว่ามาหาแล้วมีเงินมีทองให้อะไรทำนองคล้ายๆอย่างเงี้ยมีความสุขนะครับอยากอยากอยากเป็นแบบนั้นนะครับ
อืม ครับ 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 พี่วาสนานะฮะเห็นอะไรตอนอายุหกสิบบ้างจินตนาการมองเห็นอะไร
ก็ ก็จินตนาการเห็นว่าเออคงจะมีหลานแล้วเนาะตอนนั้นน่ะมีลูกมีหลานแล้วก็ลูกหลานก็สานต่อในธุรกิจของเราด้วย
อ่าครับ ครับ
แล้วก็ลูกหลานของทีมงานโอ้โหคงมากันสนุกสนานนะคะคิดคิดว่ามาในบ้านหลังใหญ่ๆหลังหนึ่ง
ครับ ครับ หรอลูกหลานของตัวเองด้วยแล้วก็ลูกหลานของทีมงานด้วย
ลูกหลานของลูกทีมงานด้วยค่ะคือมองตรงนั้นเลยว่าเราคงจะมีความสุขมันคงจะโอ้โหสืบทอดสืบทอดกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
คงจะมีความสุขมากมาทำอะไรกินกันมาวันเกิดกันทีลูกหลานคนนั้นคนนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่แล้วอยากจะประสบความสำเร็จกับธุรกิจ Giffarine บ้างไหมครับบางคนชมแล้วก็ไม่มั่นใจตัวเองแต่อยากทำเหมือนกันมีความกังวลใจพี่ชาติมีอะไรอยากจะฝากบอก
ก็จะครับ ก็อยากจะสื่อไปทางนักธุรกิจที่อยากจะเข้ามาทำนะครับว่าก็เกิดจะเข้ามาทำเป็นนักธุรกิจจริงๆอ่ะก็ขอให้มาทำปัญหาอุปสรรคก็ก็อาจจะมีบ้างอ่ะแต่เราก็ต้องฟันฝ่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ไม่ได้มาง่ายหรอก
อืม ครับ ครับ
นะครับ
ท้ายที่สุดมีคำถามสุดท้ายฮะมีคนเคยกล่าวเอาไว้ว่าในวงการกีฬานะก็บอกว่าพรสวรรค์เนี่ยจะทำให้คนเราเป็นผู้ชนะแต่ทีมเวิร์กเนี่ยจะทำให้เราเป็นแชมป์คำพูดนี้เนี่ยนำมาปรับใช้ได้กับ Giffarine ยังไงบ้างครับ
อ๋อ
พรสวรรค์ทำให้เราชนะแต่ถ้าทีมเวิร์กดีทำให้เราเป็นแชมป์
พรสวรรค์เนี่ยหมายถึงความสามารถส่วนตัว
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าใครมีพรสวรรค์เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดี
ครับ
เหมือนเด็กอะที่ที่หัวดีเนี่ยเกิดเกิดจากพรสวรรค์
ครับ
แต่ว่าธุรกิจของเราเนี่ยเราต้องมีทีมเวิร์กในการที่จะสร้างทีมให้ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
เราจะยิ่งใหญ่ได้เพราะว่าทีมงาน ตามมาและประสบความสำเร็จ
อืม
นะครับ ตรงนี้ต้องผสมผสานระหว่างพรสวรรค์กับทีมเวิร์ก
ครับ
นะครับ ต้องทำร่วมกัน
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็เอามาปรับใช้ได้ในธุรกิจของ
ใช่ค่ะ
Giffarine นะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรื่องราวชีวิตของแขกรับเชิญคนพิเศษของเราน่าจะให้ข้อคิดที่ดีให้กับท่านผู้ชมได้นะครับ ครั้งต่อไปรายการของเราจะนำแรงบันดาลใจดีๆอะไรมาฝากต้องติดตามกันครับ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ